ดี ให้พี่ๆน้องๆชาวบ้านเขาได้เห็น พวกเราอยู่กันแบบนี้แหละเดี๋ยวข้าวปลาอาหารก็เสริม เวลาไปหา กบหาเขียดหาเห็ด ระวังไปเจอกับ เคยเจอไหมกับ ไม่เจอ ไม่เคยเจอใช่ไหม
ไม่ครับ
เพราะว่ามันไปพื้นที่ข้างหลัง
ครับหารอบไกลๆครับด้านหลัง ข้างครับ
ไปไกล ระวังนิดนึงนะ มาทำกับข้าวทำยังไงวะแนะนำที่ยักษ์ทำส้มตำก่อนหรือไงเจียวไข่ส้มตำก่อน
ส้มตำครับ
ตำเยอะไหมมะยักษ์ นี่ใส่ผงชูรสเยอะไหม เนี่ยมันต้องใช้มือปิดตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
มันจะใส่ขุมตาตัวเองเนี่ย ระลึกถึงบรรยากาศ เก่าๆ ใช้มือบังเพราะว่าเม็ดพริกมันจะกระเด็นใส่ตาตัวเอง แล้วกำลังพลนี่ ทุกมื้อนี่ ขาดไม่ได้ใช่ไหมส้มตำนี่
ครับ
ข้าวเหนียวส้มตำครับ
ข้าวเหนียวส้มตำนี่ขาดไม่ได้
แกงเห็ดเลยครับ
แกงเห็ด แล้วดูเห็ดยังไงดูเห็ดเป็นไหม เห็ดเบือเห็ดเบือเห็ดหยังเนี่ยเบิ่งเป็นบ่
เห็นอยู่
เห็ดที่รู้จักครับ มั่นใจก็เอาเข้าใส่ก่อนครับ
ขั้นเขาถือเห็ดเป็นยังไง
แดงครับ
สีแดง ไม่ เคยพ่อบ่ สีแดง พ่อมีแต่เห็ดกินได้ ส่วนใหญ่เห็ดเท่านี้เป็นเห็ดอิหยัง
ครับ
หางนกยูงครับแล้วก็เห็ดละโงก
โอ้ โอ้เห็ดละโงก หลายบ่
หลายครับ
พอได้กินครับ
พอได้กินอยู่ อันเห็ดอีหยังแซ่บกว่าหมู่
เห็ดละโงกครับ เก็บมาหมอใหญ่นะครับ
เว้ย จะแซ่บจริง
แกงให้เรียบร้อยครับ
แกงเรา ตื่นเต้นยัง สัญญามไล่สดขึ้นการมืออาชีพเลยวะ พ่อแม่ทัพนี่ เห็นไหมมีการทำคมด้วยนะเนี่ยวิธีทำคมเขา
ได้ยินว่ามีน้องงัวบ้างบอก
มีครับ
ไม่เปรียวไม่ได้ใส่
FC ฝากมาครับ
มีแม่ทัพครับ ฝากน้องงัวมาครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ FC มีหยังก็ส่งมาให้ลูกหลานมาให้ น้องๆทหารแนวหน้า เพราะว่าเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ เพราะว่าเป็นอาหารเสริมทางเจ้าก็ อันนี้ปลาแดกบ่
ครับ
เข้มบ่นัว
นัวครับ
แล้ว เพียงมน ปลาแดกใหม่ๆ
ไม่พี่ลมพร อันนี้
น้ำปลาครับ
โอ้มีแต่ขวดไม้หมดตัวนี้แม่ทัพมาตำ ลงทุนขนาดตัวนี้ โอ้ย หอมบ่
หอมครับ
เดี๋ยวแม่ทัพชิมก่อนดิ เดี๋ยวเสียชื่อเสียง โอ้ อยากชิมดู
<laughs> หวานเจี๊ยบครับ
<laughs> เออ จังซี่ล่ะมันยังของแท้
ครับเนี่ย
เอาเสร็จแล้วตัก
ครับ
การเจียวไข่นี่ ถ้าเอาพริกสดมาใส่ด้วยมันก็สิเป็นเสน่ห์อยู่ดิ เป็นเสน่ห์อยู่ ปรุงแล้ววันนี้ ผู้ใดมือเจียวไข่หมูบอยหรือ ทหารบ้านนอกบ่าวยักษ์ เป็นผู้ควบคุม control บ่บอย มื้อนี้ก็ มันก็ต้องแซ่บแล้วกินข้าวมื้อนี้ เหตุผลเพราะหยังฮู้บ่ ยักษ์ เหตุผลที่กินข้าวแซ่บมื้อนี้เพราะหยังฮู้บ่
เพราะได้กินฝีมือแม่ทัพครับ
ฮะ
ได้กินฝีมือแม่ทัพครับ
เออนี่มันปากหวานมันปากนี่
<laughs>
เพราะว่า มันสวย กินซ่าก็เลยหิว
ครับครับ
ใส่พริกนิดนึงเลยครับ ใส่พริกจักหน่อยนึงเพราะมันติดลูกโดดเด้
ครับ
นักรบ นี่แหละครับ แม่ทัพเห็น ลูกน้องเบายักษ์แน่หมู่บอยแน่ หนุ่มทหารบ้านนอกแน่เฮ็ด ก็เลยเห็นเลยอยากแซ่บอยากมากินน้ำมันนะว่าแม่ทัพก็ คนบ้านนอกเนาะ
ครับ
อยู่ไสก็บ่อึดกิน กระป๋อมหมดแล้วไว้แถวนี้ มีบ่บ่ค่อยมีปานใด
บ่ค่อยมีครับ
เพราะว่าปลามันดิบเนาะ ปวดน่ะปลาเป็นตาแซ่บแต่ปานนี้ ชิมดูยักษ์
หวานเจี๊ยบครับ
<laughs> เอาพี่เซิร์ฟ
ครับ
มีกุ้งที่มวลชนนะครับ มวลชนเอามาฝาก ที่บกทบวันนั้นใช่ไหม ชมรมชาวกุ้งของประเทศไทย เอามาฝากเป็นตันเลยนะครับ วันนั้นแม่ทัพไปรับที่บกทบต้องขอบคุณที่ถึงน้องๆแล้วนะครับ กินจักตัวนึงเนี่ยแกะ
ครับ
มางวดนี้เขามาให้น้องๆแนวหน้าได้ทานกัน เพราะ เป็นขวัญกำลังใจ
หวานเจี๊ยบครับ
เอากินข้าวกินข้าวได้เวลาแล้ว พ่อแม่ยกไป
พ่อแม่ครับพ่อแม่แยกทางกันครับผมอยู่กับยายครับ
อยู่กับยาย
ครับ
ตัวส่งเงินกลับบ้านส่งเงินให้ใคร
ส่งให้แม่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ส่งให้ยายมั้งครับ
แม่เพิ่นอยู่ไสซุมื้อนี้
อยู่อุดรครับ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นไปอยู่กับพ่อเลี้ยงครับ
มึงยายดีเด้อ
ครับ
แม่แล้วก็มีพ่อเลี้ยงอยู่นำอยู่ อาหารหลวงไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีอาหารเสริม แต่ว่าป่าอุดมสมบูรณ์ได้เนาะ
กินข้าวเหนียวหา นู่นมาถึงตรงเขา
เขาเป็นของฝากเหรอ
ทำอะไรกินนะ โอ้
<laughs>